ค่ะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเราจะใช้ความร้อนบ้าง การใช้ความร้อนนะคะ ก็อย่างที่เรารู้กันดีอยู่ว่าความร้อนเนี่ยสามารถที่จะทำลายนะคะเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ก็จะทำให้จำนวนจุลินทรีย์เนี่ยลดลงนะคะ แต่ถ้าเราใช้ความร้อนนะคะในระดับที่สูงไม่เพียงพอ เราก็อาจจะทำลายได้แค่เชื้อจุลินทรีย์ แต่ไม่สามารถทำลายสปอร์ของจุลินทรีย์ต่างๆได้ ถ้าจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นอยู่ในระยะที่สร้างสปอร์แล้วนะคะ โดยที่ถ้าเราใช้ความร้อนนะแล้วอุณหภูมิไม่สูงพอ ฆ่าได้แค่เชื้อจุลินทรีย์ สปอร์ฆ่าไม่ได้ แม้เราจะใช้เวลานานนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ดีอย่างที่ควรจะเป็น หมายถึงว่าไม่สามารถที่จะ ช่วยยืดอายุการเก็บให้ได้นานที่สุดเท่าที่ความสามารถของ กระบวนการจะทำได้นะคะ แต่เรากลับไปช่วยกระตุ้นให้สปอร์นั้นเนี่ยงอกแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นอีกต่างหาก อันนี้ก็จะต้องมีการอย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆครั้งในกระบวนการแปรรูปอาหาร เราจะต้องมีการทำการลดนะคะในส่วนของจุลินทรีย์ที่เป็น initial load ก็คือจุลินทรีย์เชื้อจุลินทรีย์เริ่มต้นไม่ให้มีปริมาณที่มากนะคะเพื่อที่ว่า ในกระบวนการเราเนี่ยจะได้ใช้ วิธีในการแปรรูปอาหารโดยเฉพาะความร้อนนะคะเป็นวิธีที่ใช้เป็นส่วนใหญ่นะคะในการ ทำให้อาหารเนี่ยมีปริมาณจุลินทรีย์ที่ลดลงนะคะจะได้ไม่ต้องใช้ความร้อนที่รุนแรงมากนักใช้ระดับความร้อนในสภาวะที่เหมาะสม นะคะในการ ทำลายจุลินทรีย์แล้วก็ ทำให้อาหารนั้นเนี่ยมีอายุการเก็บที่เหมาะสม โดยที่จะเหมาะสมยังไงเหมาะสมที่อาหารนั้นเนี่ยควรจะต้องมีคุณค่าทางอาหารเรากินอาหารเราก็อยากได้คุณค่าทางอาหารนะคะเพราะว่า คุณค่าทางอาหารมันสัมพันธ์กันหมดเลยถ้าเราไม่ได้คุณค่าอาหารเราไม่ได้โปรตีนไขมัน คาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุเราก็จะไม่มีสารอาหารนำไปเปลี่ยนไปเป็น พลังงานนะคะเราจะเห็นเลยว่าสสารตั้งต้นที่เราเรียนมาเนี่ย ในเรื่องของ ตัว ที่เราจะได้ออกมาซึ่ง เอ ที พี นะคะ เราก็ต้องมีในส่วนของพวก pyruvic acid และพวกนี้ออกมา ใน การใช้ความร้อนนะคะ วิธีการยกตัวอย่างแล้วกันเป็นวิธีการของการทำแห้ง การทำแห้งเนี่ยเป็นการถนอมอาหารหรือแปรรูปอาหารที่เก่าแก่ที่สุดวิธีหนึ่งนะคะ เพราะว่าสามารถทำกันได้ง่ายนะคะ อาจจะเนื่องด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ อาจจะได้การเก็บอาหารแล้วอยู่ในที่ที่มีแสงแดดส่องมาถึง อันนี้ก็มีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเสื่อมคุณภาพของวัตถุดิบ และความร้อนก็ช่วยทำลายจุลินทรีย์ส่วนหนึ่งไปให้ และก็ทำให้อาหารนั้นเนี่ยมีอายุการเก็บที่ยาวนานขึ้น โดยจะต้องอยู่ในสภาวะที่เหมาะต่อการบริโภคและไม่เป็นอันตรายผู้บริโภคด้วย โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแห้งด้วยการใช้แสงแดด การทำแห้งโดยใช้สุญญากาศ หรือการทำแห้งโดยใช้การแช่แข็งแบบฟรีซดรายนะคะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ แต่ก็ต้องลงทุนสูงด้วยนะคะ ตัวอย่าง เราพูดถึงตัวอย่างกันละกัน เช่นวันนี้เราจะทำอะไรกันดี เราทำกล้วยตากนะคะ กล้วยตากเนี่ยเราก็จะต้อง ใช้ การทำแห้งแหละ ใช้การทำแห้งแบบไหนดี อ่ะ เลือกระหว่างการทำแห้งแบบตากแดดกับใช้ ไฟฟ้า ก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นตู้อบลมร้อนนะคะ สองอย่างนี้ต่างกันยังไง ถ้าเป็นตากแดดนะคะ เราจะตากแบบสมัยเดิมโบราณเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเราตากนะคะ ฝุ่นละออง เชื้อจุลินทรีย์ที่ปะปนอยู่ในสิ่งแวดล้อมก็จะปนลงมาในกล้วยที่เราตาก หรือถ้าเรามีอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการตากแดด มีเอ่อ ฝาเปิดปิดนะคะ ให้เรียบร้อย อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ก็จะควบคุมยากหน่อย อย่างแดดบางวัน เอ่อ มีแค่ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ อย่างบางวันอุณหภูมิสลับไปสลับมา เดี๋ยวแดดไม่มี เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวมีฝนนะคะ เรื่องของการแปรรูปโดยการใช้แสงแดดแบบนี้ก็อาจจะลำบากนิดหนึ่ง ก็เลยมีในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตู้อบลมร้อนนะคะ มีขนาดใหญ่ใช้ได้ปริมาณมาก ไม่เปลืองเนื้อที่ ไม่เกะกะนะคะ แล้วก็ควบคุมระดับ เอ่อ อุณหภูมิอะไรได้นะคะ อันนี้ก็มีเข้ามาแทน โดยที่ถ้าเรากำหนดอุณหภูมิได้ ระยะเวลาเหมาะสม ก็จะได้รู้ว่าการทำกล้วยตากของเราเนี่ย เราจะต้องใช้สภาวะอย่างไร เพื่อให้ปลายทางเราได้กล้วยตากที่ มีปริมาณจุลินทรีย์ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะอาจจะมีปริมาณจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสียอยู่ในระดับที่ยอมรับได้แล้วก็ไม่พบจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคในอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ เป็นวิธีที่นำมาใช้ได้ อะในตอนก่อนเราจะทำแห้งกล้วยเป็นหวีๆนะคะเราก็จะต้องมีวิธีการในการควบคุมไม่ให้จุลินทรีย์เริ่มต้นเนี่ยมีจำนวนมาก นะคะ อย่าวัตถุดิบบางอย่างถ้าเราได้มาจากตามธรรมชาติถ้ายังไม่ใช้ก็เอาเก็บเอาไว้ในสภาวะที่เหมาะสม นะคะไม่เอามาล้างแล้วเก็บไว้นะคะเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มความชื้นความชื้นเป็นน้ำน้ำเยอะจุลินทรีย์ที่มีอยู่ก็จะ ง่ายต่อการนำไปใช้ในการเจริญเติบโต ขณะทำแห้งกล้วยแล้วก็ปอกเปลือกใช่ไหมคะแล้วก็เอามาจัดเรียงเอาไว้ในตู้อบลมร้อนของเราใช้ความร้อนก็คืออุณหภูมิสูง แล้วก็มีลมนะคะอากาศหมุนเวียนเนี่ยจะช่วยดึงความชื้นออกจากกล้วยได้ก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนระหว่างความชื้นสัมผัสนะคะที่ผิวหน้าของกล้วยนะคะแล้วก็ให้ความชื้นที่อยู่ด้านในของกล้วยเนี่ยค่อยๆออกมานะคะจากด้านในสู่ด้านนอกกล้วยก็จะมีขนาดที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะปริมาณความชื้นในกล้วยเขาเนี่ยลดลง โดยที่อุณหภูมิที่ใช้ก็ต้องไม่ใช้มาก ไม่ใช่ตั้งใจว่าจะใช้อย่างเดียวเพื่อที่จะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ให้ได้เยอะๆนะคะบางทีเนี่ยถ้าเราอบกล้วยแล้วใช้อุณหภูมิสูงเกินไปกล้วยด้านนอกแข็งด้านในเนี่ยยังนิ่มปริมาณความชื้นออกไม่หมดกล้วยล็อตนี้ก็จะเก็บได้ไม่นานนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำอิสระเนี่ยยังออกไม่หมด พอออกไม่หมดปุ๊บแม้ว่าเราจะทำกล้วยตากเสร็จ แต่เราเก็บไว้สักพักจุลินทรีย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ยังมีความสุขเพราะว่ายังมีปริมาณน้ำเอามาใช้ได้อยู่ก็เจริญเติบโตกล้วยก็จะเน่าเสียได้ง่ายได้เร็วนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมอุณหภูมิที่เหมาะสมในการทำแห้งก็จะอยู่อุณหภูมิต่ำๆหน่อยนะคะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ นะคะไม่ไม่เกินไม่เกิน หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าใช้อุณหภูมิยิ่งสูง ความร้อนที่ผิวสัมผัสด้านนอกได้รับจะแห้งเร็วกว่า นะคะแล้วพอนานเข้าก็จะแข็งกลายเป็นเปลือกไม้นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ความชื้นด้านในเนี่ยออกมาไม่ได้ก็เป็นลักษณะของอาหารที่ไม่ไม่ไม่เหมาะต่อการบริโภคแล้วก็ไม่ช่วยเอื้อให้อายุการเก็บนานขึ้น หลังจากทำแห้งถ้าเราผ่านกระบวนการนะคะอบกล้วยมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะเราก็จะนำมาทำการตรวจสอบนะคะดูถึงคุณสมบัติหน่อยอ่ามีความชื้น ต่ำกว่าร้อยละสิบแป ด ดูหาปริมาณแบคทีเรีย มีการตรวจค่าของ marker microorganism นะคะ ดูในส่วน อี โคไล นะคะ โคลิฟอร์ม อ่า มีไหมนะคะ ถ้ากระบวนการผลิตดีนะคะ มีการใช้ระบบ จี เอ็ม พี ที่ดีเนี่ย ก็จะทำให้มั่นใจได้นะคะ ถึงเรื่องของการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ แล้วเชื้อจุลินทรีย์นั้นเนี่ย ก็จะได้ไม่มีบทบาททำให้อาหารเนี่ยเน่าเสีย หรือบางครั้งนะคะ ก็อาหารเนี่ยยังไม่เสียหรอก แต่ว่าจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ย เพิ่มจำนวนแล้ว ตัวนี้น่ากลัวนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่ก่อโรคเนี่ยมักจะไม่ทำให้อาหารเนี่ยแสดงลักษณะที่ผิดปกติ คนทานเนี่ยจะไม่ทันได้สังเกตหรอกว่าอาหารเนี่ยมี สารพิษอยู่ นะคะ มีสารพิษจากจุลินทรีย์ที่สร้างอยู่ก็ทานเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เอ่อเกิดอันตรายกับร่างกายนะคะ ดังนั้นนะคะ step ต่อจากเมื่อกี้หลังจากที่ทำแห้งมาแล้วนะคะ ทำยังไงดีทำมาเยอะนะคะ ถ้าทำปริมาณน้อยก็ทานกันจนหมด ถ้า ทำทั้งทีนะคะ แล้วก็เราจะทำในระดับที่สเกลใหญ่ขึ้นหรือทำขายเนี่ย ก็จะต้องทำการเก็บ เก็บก็ต้องเก็บในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ อย่างกล้วยอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีการเก็บในสภาวะสุญญากาศนะคะ ก็จะดึงเอาออกซิเจนออกเพื่อไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยหลงเหลือ แล้วจุลินทรีย์ที่ยังเหลืออยู่เอาออกซิเจนไปใช้ในการเพิ่มจำนวนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการช่วยยืดอายุการเก็บนะคะ เพื่อให้มีอายุการเก็บที่นานขึ้น ได้ทานของดีของอร่อยนะคะ ในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น แล้วก็กันการเปลี่ยนแปลงทางเคมี กลิ่นหืนนะคะ แล้วก็เรื่องของการเกิด Maillard reaction ได้ด้วย โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ที่เราพูดกันมาเนี่ยปัจจัยในการลดอายุการเก็บนะคะ พอสรุปได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของความชื้นสัมผัส จำนวนจุลินทรีย์นะคะ อุณหภูมินะคะ แล้วก็ในเรื่องของถ้าเป็นผลไม้ก็จะดูเรื่องของแก๊สเอทิลีนนะคะ ช่วยเร่งในการสุก หรือว่าการที่ มีลักษณะทางกายภาพที่ได้รับ ผลกระทบลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกกระแทกนะคะ การตกหล่น การบอบช้ำนะคะของผักผลไม้พวกนี้เนี่ยก็มีผลทำให้อายุการเก็บของอาหารสั้นลงเช่นเดียวกันค่ะ